ไม่รอดสายตา ปาปาชภาพคู่รักป้ายแดงเพิ่งเปิดตัว โชว์หวานออกสื่อรัวๆ ไคไลเจนเนอร์และทิมาธีชาลาเมตกำลังเปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อสาธารณะ หลังจากเก็บเป็นความลับในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา คู่รักคนดังรู้สึกสบายใจมากขึ้นที่ได้แสดงความรักและความเสน่หาต่อกัน ในคอนเสิร์ตที่มีดาราดังของบียอนเซ่เมื่อวันที่ สี่ กันยายนทำให้แฟนๆ ประหลาดใจหลังจากมีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ภาพล่าสุดก็ทำแฟนคลับแตกตื่นกันอีกครั้ง เมื่อทั้งคู่ควงกันดูการแข่งขัน ยู เอส Open ไคไลเจนเนอร์ และทิมาธีชาลาเมตสวมใส่ชุดสีดำนี่เป็นการเดทต่อสาธารณะครั้งที่สามของไคไลและทิมาธี ระหว่างที่ดูการแสดงทั้งคู่ได้แสดงความรักด้วยการจูบกัน แถมยังนั่งใกล้ชิดติดกันชนิดที่หน้าตัวติดกันหนึบ